สวัสดีค่ะ คนรักไม้ชวนคุยค่ะ EP นี้นะคะ เราพามาดูในเรื่องของไม้มงคลค่ะ ต้องบอกว่าตอนเราลงเสาเอกเสาโทของบ้านหรืออาคารเนี่ยมันจะต้องมีไม้มงคลอยู่ 9 ชนิดนะคะ ที่เขาวางไว้ที่ก้นหลุม อยากรู้ว่ามีไม้อะไรบ้างพร้อมแล้วไปชมกันเลย ค่ะ โอเค ไม้มงคลในวันนี้ที่เราอยากให้ทุกท่านมาได้รู้จักนะคะ ชนิดแรกเลยค่ะ คือไม้ราชพฤกษ์ต้องบอกว่าไม้ราชพฤกษ์เนี่ยเรารู้จักกันดี เพราะเราเห็นต้นราชพฤกษ์ที่อยู่ตามไหล่ทางในเชียงใหม่นี่จะเยอะมากเลยนะคะ ช่วงที่แบบ เริ่มจะร้อนเนี่ยจะเริ่มมีดอกราชพฤกษ์ออกสีเหลืองๆนะคะ ที่เราเห็นซึ่งเป็นไม้ประจำจังหวัดของเราด้วย ไม้ราชพฤกษ์ความหมายของเขาก็คือเป็นในเรื่องของความเป็นใหญ่ แล้วก็การที่มีอำนาจวาสนา ต้องบอกว่าคำว่าราชพฤกษ์เป็นคำที่มงคลมากๆเลยนะคะ ความหมายของเขาก็คือเป็นในเรื่องของความเป็นใหญ่ แล้วก็มีอำนาจวาสนานั่นเองนะคะ ไม้ที่2นะคะก็คือเรื่องของไม้ขนุนค่ะ ไม้ขนุนเนี่ยตามหลักของร้านค้าแล้วเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะปลูกต้นขนุนไว้ที่หน้าร้านอยู่แล้วเนาะหลายที่หลายบ้านมากเลย หรือว่าหลายร้านค้ามากจะมีต้นขนุนไว้อยู่หน้าร้าน เพราะความหมายคือมีคนอุดหนุน มีคนเกื้อหนุนน้อมนำนะคะ เพราะฉะนั้นไม้ขนุนความหมายของเขาจริงๆก็คือเป็นการหนุนนำให้ดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น ทำอะไรก็จะมีผู้ support มีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่ตลอดเวลา สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้นะคะ อันนี้คือความหมายของไม้ขนุน ไม้ชนิดที่3นะคะก็คือไม้ชัยพฤกษ์นะคะ ไม้ชัยพฤกษ์จะมี ลักษณะเป็นสีชมพูนะคะ คล้ายๆดอกซากุระเหมือนกันนะคะ ชมพูขาว ไม้ชัยพฤกษ์นี่ก็เช่นกันนะคะ ชื่อของเขาเนี่ยมีความมงคลในเรื่องของการมีโชคชัย แล้วก็การมีเรื่องของชัยชนะ การที่เราจะประสบความสำเร็จหรือทำอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะคำว่าชัยพฤกษ์ก็เป็น สิ่งที่นำมาซึ่งชัยชนะนั่นเองนะคะ ไม้ชนิดที่4ค่ะ ก็คือไม้ทองหลางนะคะ ไม้ทองหลางก็ตรงตัวเลยค่ะ ไม้ทองหลางของเราเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของเงินทองนะคะ เพราะฉะนั้นชื่อนี้ จึงต้องมีแน่นอนนะคะ เป็นเรื่องของเงินทองไหลมาเทมานะคะ การเงินที่มั่นคงนะคะ มีเงินใช้ตลอดไปอะไรอย่างนี้ ซึ่งต้องบอกว่าชื่อนี้ก็เป็นชื่อ ที่ดีที่มงคล แล้วก็ดอกของเขาเนี่ยสวยมากเลย เป็นดอกสีออกแบบส้มๆนะคะ ไม้ชนิดที่5ค่ะ ไม้ไผ่สีสุก ไม้ไผ่สีสุกก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งนะคะ ก็เป็นชนิดของไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง ซึ่งในชื่อของเขาก็คือ ความหมายของไม้ไผ่สีสุกคือมีความสุขนะคะ เชื่อกันว่าจะนำมา ปลูกไว้ในบ้านเนี่ยจะนำมาซึ่งความสุขความงดงามนะคะแล้วก็ความเจริญมาให้กับครอบครัวหรือว่าผู้อยู่อาศัยนะคะหรือคนที่มาอยู่ในบริเวณที่แห่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม้ไผ่สีสุกนี้ก็นำมาซึ่งความสุขนั่นเองนะคะต่อไปไม้ ชนิดที่6คือไม้ทรงบาดาลโอ้ต้องบอกว่าไม้ทรงบาดาลเนี่ยเราไม่เคยเห็นต้นเขาเลยนะคะเดี๋ยวลองไปดูต้นว่าจะเป็นยังไงดอกเขาจะสีเหลืองๆเหมือนกันค่ะ ไม้ทรงบาดาลนี้ความหมายก็คือเรื่องของความมั่นคงนะคะการที่บ้านมั่นคงแข็งแรงนะคะเพราะชื่อของเขาคือทรงบาดาลก็นำมาซึ่งของความแข็งแรงมั่นคงนั่นเองนะคะต่อไปชนิดที่7นะคะก็คือไม้สักอ๋อราชาของไม้นั่นเองค่ะต้องบอกว่าไม้สักเนี่ยยังไงก็อยู่คู่คนไทยนะคะเป็นไม้ที่เหมาะกับบ้านเรามากๆนะคะในการที่จะทำมงกบบ้านประตูหรืองานตกแต่งต่างๆไม้สักเนี่ยเหมาะกับประเทศไทยจริงๆแล้วไม้สักเนี่ยมันนำมาซึ่งอะไรก็คือนำมาซึ่งเรื่องของศักดิ์ศรีการมีเกียรตินะคะเพราะชื่อของไม้สักเนี่ยเป็นชื่อที่ เป็นที่ยอมรับนะคะได้รับการยอมรับได้รับการให้เกียรติแล้วก็ มีศักดิ์มีศรีนั่นเองนะคะต่อไปชนิดที่8ค่ะ ทุกคนน่าจะเดาได้นะคะไม้พยุงค่ะไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้ที่หายากมากและเป็นไม้ห่วงห้ามของบ้านเราด้วยนะคะคนจีนน่ะมักจะเอาไม้พยุงเนี่ยไปทำเฟอร์นิเจอร์ไม้พยุงจะมีสีออกประมาณชมพูชมพูถ้าทำสีมาจะออกแบบแดงเรื่อๆนะคะซึ่งไม้พยุงเนี่ยในความหมายของความมงคลของเขาคือการพยุงฐานะให้ดีขึ้นการประคับประคองนะคะการเจริญเติบโตนะคะจะ มีความหมายในเรื่องของไม้พยุงนั่นเองนะคะตัวสุดท้ายค่ะไม้กันเกลานะคะไม้กันเกลานี่ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นต้นเลยนะคะเพิ่งเคยเห็นชื่อนี่แหละตัวเนื้อไม้เองอ่ะจะออกแบบสี อ่อนๆนะคะสีขาว ปนๆกับสีน้ำตาลนะคะตัวดอกเขาเนี่ยแหละจะเป็นพวงเลยนะคะออกสีเหลืองๆไม้กันเกลาเนี่ยมีความหมายในเรื่องของความมงคลคือ การป้องกันอันตรายนะคะแล้วก็ สามารถที่จะทำให้ที่อยู่อาศัยเนี่ยปลอดภัยนะคะจากพยานอันตรายต่างๆได้นะคะชื่อของเขาค่ะกันเกลาเรามาทบทวนกันอีกทีนะคะ9ชนิดมีอะไรบ้าง 1 ไม้ราชพฤกษ์นะคะ คือความเป็นใหญ่และความมีอำนาจวาสนา 2 ไม้ขนุนค่ะคือการหนุนนำให้ดีขึ้นร่ำรวยขึ้นทำอะไรก็จะมีผู้เกื้อหนุนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ชนิดที่3ไม้ชัยพฤกษ์นะคะการมีโชคชัยการมีชัยชนะนะคะชนิดที่4คือไม้ทองหลางการมีเงินมีทองนั่นเองนะคะชนิดที่5ไม้ไผ่สีสุขค่ะคือการมีความสุขเชื่อกันว่าถ้านำมาปลูกในบ้านก็จะมีความสุขความเจริญมาให้นะคะชนิดที่6คือไม้ทรงบาดาลค่ะไม้ทรงบาดาลก็คือความมั่นคงหรือทำให้บ้านแข็งแรงนะคะปลอดภัยนะคะชนิดที่7คือไม้สักค่ะไม้สักก็คือความมีศักดิ์ศรีความมีเกียรตินะคะชนิดที่8คือไม้พยุงการพยุงฐานะให้ดีขึ้นนะคะ ชนิดที่ 9 สุดท้ายคือไม้กันเกรานะคะ คือไม้ที่มีความหมายในเรื่องของการป้องกันอันตรายต่างๆ แล้วก็ทำให้บ้านมีความแข็งแรงและมั่นคงนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือนะคะไม้มงคล 9 ชนิดนะคะ ที่เรานำมาใช้กัน ซึ่งเป็นความเชื่อว่าไม้มงคลทั้ง 9 ชนิดเนี่ยจะสามารถนำพามาซึ่งเรื่องของโชคลาภความโชคดีให้กับผู้อยู่อาศัยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะนิยมเอาไม้ทั้ง 9 ชนิดเนี่ยวางไว้ที่ก้นหลุม ตอนลงเสาเอกเสาโทนะคะ แล้วก็มีการโปรยเงินโปรยทองกัน ถือว่าเป็นความเชื่อที่ทำให้ผู้อยู่เนี่ยรู้สึกมีความสุข รู้สึกสบายใจนะคะ รู้สึกว่า เราได้ทำในสิ่งที่ดีๆ เป็นสิริมงคลให้กับอาคารหรือว่าบ้านแห่งนี้นะคะ และนี่ก็คือความรู้นะคะ ไม้มงคลวันนี้ค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปกับคนรักไม้ชวนคุยค่ะ แล้วเจอกัน